สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกสน้องกาย
วันนี้ขี่จักรยานกันแต่เช้าเลยเหรอฮะเรายังอยู่กันที่สุโขทัยนะ
ใช่แล้ว ค่ะที่สุโขทัยเฮอริเทจรีสอร์ทนะคะในสนามบินสุโขทัยเลย
อ่า แต่ว่าวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับหมา
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะ ไปดำนากันไปขี่ควายให้สัมผัสถึงกลิ่นอายธรรมชาติขี้ควายขมงฉงฉุยเลยค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราที่เราจะไปชื่อว่าโครงการเกษตรอินทรีย์ในสนามบินสุโขทัยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรบ้างตามไปสนุกกันจ้าไปเลยค่ะบาย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ ถึงนาทีนะคะ
ใช่แล้วค่ะเสียงอาจจะ
กับโครงการเกษตรอินทรี
ค่ะภายในสนามบินสุโขทัยค่ะ
ย์ โอเควันนี้ต้องมีกิจกรรมที่เด็กๆสนุกแน่ๆเลยค่ะ
วันนี้เราจะทำกิจกรรมกันครึ่งวันนะคะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ เปลี่ยนชุดก่อนเลยเหรอคะเปลี่ยนเป็นชาวนานะคะ
ใช่ ชุดหม้อห้อมรู้จักไหมคะ
<laughs> น้องเกดมีขมวดคิ้วอ่ะไปดูซิจะน่ารักไหมเอาไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ไป คืออะไรคะหม่ามะ
นี่ภาษาท้องถิ่นสุโขทัย
เฮ้ยเหรอ
นี่สุโขทัยถ้าคนท้องถิ่นจริงๆเขาจะเรียกสุโขทัย ต้องเนอๆหน่อย
เสียงไม่ถูกต้อง
สุโขทัย
ต้องออกเสียงไงครับสุโขทัย
สุโขทัยก็สุโขทัย
อ๋อจะเน่อๆหน่อยนึงเนาะ
ใช่สุโขทัย
กะจี้กะจี้แปลว่าอะไรคะ
ตะขบปาก
<laughs> แปลว่าอะไรกายเยสอ่ะลองอ่านดู
นี่ฐานเขาก็เรียกฐานนะฐาน
เต๋าคือเต่านะฮะ
ต้อง
อีหนวม
ยีนวม
อีหนวม <laughs> โอ้โห นี่อะไรปุ้น
ปุ้นหลุดไป
หนีไป โอ้มีคำแปลกๆเยอะเลยฮะ ภายในโครงการเกษตรอินทรีย์ก็ม
ก็จะเป็น ร้านอาหารชื่อครัวสุโขค่ะเขาก็จะเอาของผลิตภัณฑ์ที่เขาปลูกได้
ีร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อมาทำอาหารให้ทานด้วยเหรอคะโอ้แต่งเขาตกแต่งร้านสวยมากเลยดูสิ เกสกาย อะไรคะ
ประกาศแล้วถึงเขาต้องเอามา
อ๋อใช่ปลากัดเหรอคะใช่ค่ะนี่ปลากัดค่ะอันนี้เนี่ยเขาจะเหมือนจะให้ตั้งท้องกันแน่เลยเขาให้มันมองหน้ากันแล้วมันก็ตั้งท้องเลยค่ะ มันสบตากันแล้วมันก็ท้องเลยค่ะ ดีไหมคะเกส ไม่ดีทำไมอ่ะโอ้ปลาเทพา ไม่น่ากินเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปลาอะไรกาย
ปลาตะเพียนทอง
อ๋อนี่ค่ะปลาตะเพียนทองค่ะโอ้ว่ายมันจะพะว่ายไปทิศเดียวกันนะคะเนี่ย อันเนี้ยป๊าป๊าเคยเลี้ยงอันเนี้ยปลาตัวเนี้ย ปรากฏว่าอะไรคะ
ปรากฏว่าอะไรอ่ะ
<laughs> เอาไม่ใช่เอาเมื่อกี้
ปรากฏว่า
มีปลากดทองอันนี้ก็เป็นปลากดว่า กดว่ากายเหยียบขี้หมา ใช่ไหมไม่ใช่ปลาล้อเล่น
เดี๋ยวข้างหลัง
มาดู
<laughs> เอาเร็ว <laughs> เอา <laughs> ตัวอะไร ฮะ ไก่เหรอคะไหน <laughs> ไก่จริงด้วย โอ้กระโดดลงมาแล้วโอ้วิ่ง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 ไปเดินไปด้วยกันเลย เอาเกสเดินหลบทำไม <laughs> ฮะเดินหลบทำไม ยังไงคะขั้นตอนแรกทำอะไรก่อนครับ
เปลี่ยนชุดค่ะ
อ๋อเปลี่ยนชุดก่อนเหรอครับอ๋อเนี่ยอุ้ยนี่มันชุดหม้อห้อมนะฮะ
ใช่แล้วอันนี้ของเด็กนี่แพ็คมาซะสะอาดเรียบร้อย
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันจ้าตอนนี้เป็นไงครับกายฮะ
พร้อมยัง
โอ้โหทุกคนแต่งชุดหม้อห้อมพร้อม
ชาวนา ฉันเป็นชาวนาที่ปากสีแซ่บที่สุด
<laughs> ไหนนะจริงเปล่าเออจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวคอยดูดำนาเสร็จจะยังสีนี้อยู่ไหม
หน้าดำเลยอะ
<laughs> ไปลูกไปไปเลย
ขึ้นรถกันนะคะ ไปขึ้นรถกัน
ค่ะ
ขึ้นรถ
ค่ะ
ขึ้นรถค่ะไป
รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟเดี๋ยวไปดูรถกอล์ฟของที่นี่กันนะฮะ รถคันนี้ค่ะ
มี
รถคุณแตนนะคะห้ามพูดคำไม่สุภาพนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
เฮ้ยมีกระต่ายด้วย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยกระต่ายเอาไปแล้วกระต่ายตกโอ้เอ้า ทายแล้ว
เสียงดัง
กระต่ายตื่นตูมเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆเขาเรียกรถอีแตนนะฮะแต่ว่าที่นี่เขาเรียกให้สุภาพก็คือรถ
คุณแต่น
<laughs> เด็กๆขึ้นเลยค่ะ
แต่นคืออะไรอ่ะ
นี่ไงรถอีแตนอย่างนี้แหละไป ไปแล้วแตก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  แตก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 ค่ะ ครับหมอมาด้านหลัง
เล้าเป็ดค่ะ
แล้วเป็ดเหรอคะ
วันนี้เราเลยอดเลยเพราะน้ำท่วมเมื่อวาน
ปกติอาจจะมีกิจกรรมเก็บไข่เป็ดใช่ไหมครับแต่วันนี้
ใช่ค่ะ น้ำท่วมเข้าไม่ได้
น้ำท่วมอดค่ะ <laughs> เป็ดเต็มเลยโอ้ ทำไมเขาต้องเซ็งเป็ดด้วยคะ
เป็นเป็ด
ทำไมคะ ฮะ
ไม่รู้
<laughs> โอ้ย Mister Buffalo คะ โอ้ย นี่ไงควายน้อย ไม่น้อยนะตัวใหญ่กว่าเรา
เมื่อวานเราปั่นมาถึงตรงนี้
อ๋อเราปั่นเมื่อวาน
มีกวาง
โอ้ไหนกวางคะอ๋อนี่หนูยักษ์ค่ะ นี่
เมื่อวานหนูปั่นมาถึง
อ๋อนี่ค่ะหนูยักษ์ค่ะ นี่ ไกลๆนี่มีไดโนเสาร์ด้วยเมื่อวานมาขับจักรยาน ถึงสถานีแรกค่ะเฮ้ยมีหยุดเต้นนิดนึง ลงได้แล้วมัวแต่เต้นเอ้ย <laughs> มัวแต่เต้น <laughs> ใส่หมวกค่ะ เอาเต้นใครเต้นอีกนี่ค่ะเมื่อวานแล้วก็มาแวะแต่วันนี้เราแวะในโครงการอีกทีหนึ่งนะฮะตรงนี้ยังมีไดโนเสาร์เพียบค่ะ กายอันไหนพันอะไรอ่ะ ฮะ
เดี๋ยวเอาเข้าปาก
ไหนหันมาบอกสิหันมาบอกก่อนเร็ว
หันไปบอกกับป้าสิ
ไหนไหนเต้นอย่างเดียวเลยโอ้ยอย่าง วัดจีนวันนี้เปิดด้วยนะนี่เวลานี้เปิดอยู่ เมื่อวานเรามาไม่เปิดไงใช่ป่ะ ดึกแล้วเฟส 2
หลวงพ่อทันใจนะคะ
หลวงพ่ออะไรนะฮะ
ทันใจ
โอเคงั้นเราขอหวยก่อนเลยค่ะมาถึง
หวยเพิ่งออกไปค่ะ
ฮะ อ้าวเหรอหวยบอกขออีกค่ะงวดหน้า <chuckles> นี่ค่ะหลวงพ่อทันใจ เออสวยนะคะ
คือคนไม่ได้มาพักไม่ได้มาทำกิจกรรมก็มา
อ๋อเข้ามาได้ด้วยเหรอฮะอ๋อดีจังเลยค่ะอ่ะไปต่อกันดีกว่านะ
โอ้กายนั่งสมาธิ
เฮ้ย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 เอาไหนอ่ะโอ้อีคิวซังเหรอฮะ
ไอ้หมองนั่งมาที่
ฮะ <laughs>
ที่บอกว่าใหญ่มากอ่ะ
บึงบัวเหรอฮะอ๋อเนี่ยฮะโอ
คือแน่นไปหมด้เลย
อ๋อข้าวผัดเม็ดใบบัวต้องเป็นมาจากนี่แน่ๆเลย
ใช่เอามาเด็ดใบบัวตรงนี้แหละแล้วก็เด็ดฝักบัวจากฝักนี้เลย
เออ อ๋อโอเคอ๋อฝักบัวที่ใช้อาบน้ำก็อาบจากอันนี้ใช่ไหม
ใช่
แปลงผักเหรอคะ
ใช่เป็นผักแบบปลอดสารที่เขาปลูกเอาไว้ตรงนี้เอาไว้
อ๋อ อ๋อ ให้กินเหรอคะอ๋อ
ขายในร้านอาหารค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ส่งกรุงเทพด้วย
ของกรุงเทพด้วยโอ
อ่า
ร้านที่ดีอยู่ดีนะคะ
้ อ๋อร้านที่ดีอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อมะเขือไข่เต่าค่ะ อ๋อ
เพิ่งรู้ว่าเรียกว่ามะเขือไข่เต่า
อืม
ป๊า
ฟักข้าวเหรอคะ
ก็หนามแหลมๆแห้ลมมากเลยอ่ะ
โอ สวยเนาะ ผมเพิ่งเคยเห็นอ่ะสีสวยมากเลย
ใช่ ระวัง
อ๋อ
มันแหลมมากเลยนะกายลองแตะ
มันแหลมมากอ่ะให้ลองจับดูเขาอยากจับก็ให้จับดูจับเบาๆนะเป็นไง
จับเบาๆ เจ็บไหม
เจ็บ
อันนี้ฟักข้าวเขาเอาไว้ทำน้ำไว้กินเราเคยกินน้ำฟักข้าวแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ที่เคยชิมที่บุรีรัมย์อ่ะ
อ๋อโอเคที่อย่างนี้นะ
ลูกหน้าตาเป็น ถ้าป๊าป๊าเห็นไหมดูสิ
อ๋อพริกเหรอโอ้จริงๆด้วยนะโห
เยอะมาก อย่างนี้นกมันไม่มากินเหรอคะปลูกที่บ้านอ่ะถูกนกกินหมดเลย
นกกินหมดเลยอันนี้ไม่เห็นมีนะคะ
เหรอ
อ๋อ
ไม่มีอะไรคุมด้วยเนาะเจ๋งดี
เนี่ยนี่อะไรฮะ
กินเหมือนต้มยำเลย
ต้มยำเลยอันนี้คืออะไรหม่ามะ
ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดเหรออ๋อ
เขาไว้ทำ
อันเนี้ยป๊าป๊าคุณเคยอะไรรู้ป่ะอยู่ในโถฉี่ผู้ชาย <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้มี step มี step <laughs> โอ้โหเจอสตรีนิดนึงไม่ได้เลยนะ
อันนี้เป็นแปลงกุหลาบค่ะแล้วเขาบอกว่ากุหลาบดอกสีชมพูสดๆตรงนู้นเนี่ยเขาเอาไว้ทำชากุหลาบ
อ๋อแปลงกุหลาบเหรอคะ อ่า อ๋อทำชากุหลาบเหรอคะโอ้ลองไปนั่งดูได้ไหมคะเออ ไหนกายลองนั่งดูนี่นุ่มเหมือนปกติไหมฮะนี่ไหมไม่นุ่ม <laughs> นอนเลยนอนเลย
มันเหมือนฟาง
ฮะเหมือนฟางอ่ะเนี่ย เอา ลองนั่งดูค่ะเกส นั่งก่อนไม่ต้องสนใจหรอกลูกเอ้ยอ่ะ นั่งเลย เออเป็นไงเป็นไง
มาก
ฮะแข็งมากเหรอ
นี้เป็นนิทรรศการบ้านเรา
บ้านเราค่ะอันนี้เกสเคยมายังคะเกส
ใช่บ้านเขา
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วเหรอคะจำได้ไหมมีอะไร ฮะ
เนี่ยมี
สีข้าวอ๋อหนูเคยมาทำตรงนี้แล้วค่ะฟาดข้าวเหรอคะไหนลองฟาดดูสิฮะอย่ามาฟาดโดนหัวตัวเองนะ
คือเขาจะเป็นรวงข้าวมัดมาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วไงคะ
แล้วก็จับใส่แล้วก็จับฟาดให้ข้าวมันหลุดออกได้
อ๋อข้าวกระเด็นเหรอฮะฟาดใส่หัวเกสเหรอฮะ
ให้ข้าวหลุดออกจาก
ไม่ใช่ อันนี้เป็นเครื่องวีข้าวนะคะแบบ
ใช่ค่ะเราจะใส่เมล็ดข้าวลงด้านนี้นะคะเสร็จแล้วก็หมุน
อ๋อ หมุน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 เนี่ย
เม็ดข้าวที่แบบว่าที่รีบมันก็จะออกด้านนี้ลมมันก็จะเป่ามา
เอ อ คือเด็กๆเนี่ยสนุกหมุนน่ะ
อ๋อ ใช้ลมเป่าเม็ดข้าวที่รีบที่ไม่ได้คุณภาพออกไปเป็นการคัดเมล็ดข้าว
ใช้ลมเป่าอ๋อ อ๋อออกค่ะอ่ะ อันนี้ฮะอันนี้ทำอะไรฮะ ตามค่ะตาม
ก็คือแปลว่าจากฟาดข้าวเสร็จแล้วก็มาวีข้าวแล้วก็มา
คายบ่วงหมวกปิดหน้าเอา
แล้วก็มาตำข้าวให้เปลือกหลุดค่ะ
อ่าสีข้าวค่ะ
สีข้าวไม่ค่ะ
โอ้ ต่อไปค่ะ
สีข้าว
สีข้าวค่ะอ่ะ ไม่ใช่สิคะอ่ะหมุน
มันไปต่อไม่ได้
เลยค่ะ
ต้องดึงค่ะจับให้
<laughs>
เอ้ยยังดิ
เอา
ดึงมาให้ถึงตรงนี้ก่อนดึงมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่างนี้ใช่แล้วก็อย่างนี้อ่ะ
อ๋อต่อเนื่องต่อเนื่องค่ะอ๋อ
ใช่
หุยแม่แอนทำเก่งแม่แอนมาสีข้าวแถวนี้ค่ะอ๋อเขาเอาไข่เป็ดมาทำเป็นไข่
ไข่เค็ม
เค็มใช่ไหม
แล้วก็อีกบางส่วนก็คือเป็นไข่สดๆเอาไว้ใช้ทำอาหารกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ
เออ โหนี่เขาต้องทำหลายวันแต่ว่าบ้านเราเนี่ยนะแอนแตะทีเดียวมันเค็มเลย
บ้า
บ้า
นี่เห็นสังเกตปะนี่คือเพิ่งเก็บมาใหม่ๆยังไม่ได้ล้างขี้ดินขี้โคลนเลย
<laughs> นะ อ๋อยังไม่ได้ล้างขี้ดินขี้โคลนเลยค่ะอันนี้อร่อยค่ะ
เหรอ
ไม่ใช่
ปลาลองเลย นี่ที่นี่เขายังแปรรูปกล้วยด้วยนะคะเอากล้วยน้ำว้ามาทำเป็นกล้วยตากโดยที่แบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยไม่ต้องใช้น้ำหวานอะไรเลยตากจนแบบเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะใช้เวลาประมาณอาทิตย์
อ๋อแบบรูปกล้วยเหรอคะ โอ้ อ๋อ แล้วชิมดูสิคะมีให้ชิมด้วยค่ะ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะอ๋อ
คือหวานธรรมชาติมากไม่น่าเชื่อเลยว่า
หนูกินหมดแล้ว
โอ้ยหมดแล้วค่ะเด็กๆกินอย่างรวดเร็วอร่อย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้ใส่อะไรเลย
แต่ว่าที่ตากกล้วยพลังงานแสง
พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะนี่เดี๋ยวเขาจะปิดนะอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเขาจะปิดอันนี้ลงมาอ่ะมาม่าเขาขึ้นไปนอนค่ะเขาจะได้ปิดละ
โอ้ ไม่ไหว
ได้ผิวแทนๆนะดีไหม
ไม่
<laughs> ผิวคงไม่แทนนะคงข้ามไปดำเลยเดี๋ยวคงข้ามไปดำเลยแน่นอนอย่างเงี้ย
แค่นี้ก็แทนขึ้น
เขากำลังคัดข้าวกันอยู่นะฮะ
เอาแค่เม็ดสวยๆใส่ลงถุงใช้แรงงานคนเลย
นี่เขา ใช้มือคนเลยนะคะเนี่ยโอ้โห คัดยังไงครับบอกหน่อยได้ไหม มีวิธียังไงฮะ
เม็ดที่มันไม่สวยออกอะค่ะ
อ๋อเอาแต่เลือกแต่เม็ดสวยๆค่ะ
ใช่ค่ะ
อันที่คัดออกทำไงครับ
เฮ้ยไม่
ทิ้งไปเลยค่ะ
ทิ้งไปเลย
ไอ้ที่ออกอ่ะ
ไม่ใช่เอาคั ดสีแดงเข้าค่ะไม่ใช่เอาคัด
ไอ้ที่ออกเอาทิ้งลงพื้นเลย
อันเนี้ยเอาลงถังที่สวยๆเนี่ย
เอาสีแดงเข้าอันไหนสีแดงเอาเข้าให้หมด ลงสีข้าวนะโห สีกันตรงนี้เลยค่ะ อ๋อนี่เมล็ดมันไหลออกมา อ๋อ
เครื่องจักรเขาก็จะทำงาน
อ๋อเนี่ยมันก็จะค่อยๆดูดขึ้นมาแล้วไปคล้ายๆกรองก่อนแล้วค่อยๆสีมาทีละขั้นตอน
ใช่ค่ะ
โอ้
เปลือกมันก็จะออกไปด้านนอก
เห็นเขาสีข้าว ดีเนาะ
ใช่
ปลูกเองสีเองเลยค่ะ นี่คืออะไรฮะ
พอเสร็จแล้ว แยกข้าวหักๆออกมา
อ๋อ
กับข้าวที่พอคัดได้พอสวยงาม
เหรอคะอ๋อนี่โอ้
ค่ะ
วันนี้เราได้กินอันนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้ได้ชิมด้วยฮะอ๋อนี่ค่ะผลิตภัณฑ์ค่ะ โอ้นี่ค่ะ
ด้านนี้นะคะ นี่ค่ะข้าวกล้องหอมแดงสุโขทัย
โอ้นี่ใส่แพ็กเกจสวยงามค่ะข้าวหอมสุโขค่ะนี่เดี๋ยวเราไปซื้อนะคะ ตอนนี้ถึงขบวนการอะไรแล้วคะหม่ามะ
ลงไปดำนา
โอเคจะได้รู้ว่ากินข้าวไม่หมดเนี่ย <laughs> ข้าวเนี่ยมีคุณค่าแค่ไหนวันนี้เรามาลองดูว่าผลิตข้าวไง
ใช่ กว่าชาวนาเนี่ย
จะผลิตได้ขนาดนี้
ใช่กว่าจะได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยใช้เวลาเยอะถ้าตอน
โอ้โห เหยียบเลยค่ะไม่ต้องกลัวใครกอดแน่นเลยฮะ <laughs> เกสลงไปแล้วค่ะถอดรองเท้าเร็ว
ไม่มีอะไรเนี่ยเหยียบน้ำแค่นี้
อ่ะมาแล้วน้องเกสกลัวแมงปอเล็กน้อยอ่ะแบบน้องกายไปลองนู้นแล้ว
มาถอดก้ากันเร็วๆงั้นน่ะ
เตะไปช่วยกันเตะไป
กลัวเรา
นี่ ยังมันอย่างสวยนี่อ้าววิธีถอดก้าเราจะถอดอย่างนี้
มาดูค่ะมาดูเกสมาดูก่อนเร็ว
นี่ไงอินถ่ายดู
ดึงเฉียงๆ
อ๋อดึงเฉียงเฉียงนะฮะ
นี่
เด็กๆมาช่วยกันดึงเร็วกายดึงโอ๊ยกายดึงได้แล้วค่ะ
ดำให้เต็มแปลงด้วยโอ้โห
ดำไม่เต็มแปลง
ช่วยกัน
เร็ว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 เกสมาดึงเร็วเร็วกายลองดึงอ่ะ
นี่
เกสดึงได้ไหม
ได้ต้องทำแบบนี้
ใช้สองมือดิลูกเกสใช้สองมือค่ะ
นี่
มาได้กี่ต้นแล้วคะ กายโอ้ยกายทำร่วงดึงออกมาดีๆนะฮะลูก มาได้กี่ต้นคะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้นับอ่ะ
อ๋อกายเป็นไง
ได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะ ล้างเอาดินออกนิดนึงอ่ะอ๋อเสร็จแล้วเอาดินออกนิดนึงอ่ะ เป็นไงคะ โอ้ <laughs> ไปดำตรงนู้นค่ะ
เราได้อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดำนา
แล้วไปปักตรงนู้นค่ะโอเค เกสลงเร็วค่ะ เหยียบไปทีเดียวลองดู <laughs> สนุกเลย
อย่ามาอย่ามา
สนุก
เยอะมา
ติดแม่เลย
ขยับมาขยับมา
ที่อ่ะ
จักรจี้ เนี่ยมาเหยียบด้วยโอ้ มันรู้สึกแบบหนึมๆดีนะ
มันแม่จับนะ
ปักเลยค่ะ
มานี่
ปักเลยค่ะอ๋อกายน่ารักมากอ้าว
ให้หัวแม่มือ
ปักเข้าไปเลยค่ะหัวแม่มืออ๋อนี่
3 ต้นนะคะ 3-4
โอ้โห
ต้นแหละค่ะเพราะ
ต้น
3-4 ต้นเนี่ย
ว่า เวลาเขา
อันนี้จะได้รู้เรื่องไม่ต้องกลัวมันสกปรกมันสกปรกอยู่แล้วกาย เดี๋ยวหนูล้างทีเดียวทำไปเลยมา
ต้นมันขึ้นแล้วก็เหลือก็เม็ดลีบมันที่ติดต้นอยู่เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่
อ๋อ
ค่ะ
น้องกายครับน้องกายระยะแบบ <laughs> นี่มากเลย
กายมือทั้ง
ฮะ
มือจุ่มลงไป
ไม่ <laughs> โอเคนะเอา
เอาเดี๋ยว ให้คุณป้าเขาซ่อมเอา
<laughs> เอานะ เป็นไงกายบอกความรู้สึกหน่อยครับ
น้องกายยังไม่6 ขวบนะคะได้เท่านี้ถือว่าเก่งแล้ว
ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ มาเป็นไงฮะจังหวะที่เอานิ้วลงไปอะค่ะ
ก็ดีไม่ได้อะไรไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย
ฮะ ดีอ่ะ โอเคอ่ะ เป็นไงครับกายโอ้ยกายปักไปเรื่อยเลยค่ะหนูปลูกหญ้าป่ะคะเนี่ยฮะ <laughs> ปลูกข้าวหรือปลูกหญ้าเนี่ย ก็ดีจังเลยนะให้เด็กเรียนรู้
เป็นไงครับรู้ไหมกว่าชาวนาจะหุงข้าวปลูกข้าวขึ้นมายากไหมเรากินทิ้งกินขว้างได้ไหมครับข้าวอ่ะไม่ได้ต้องกินข้าวให้หมดจาน
ว่าคุณค่าของ ไม่ได้นะ ชาวนากายเป็นไงฮะชาวนากาย
แม่ยังไม่เลิกเลย
ฮะชาวนากายเป็นไงบอกมา ฮะ
สนุก
สนุกดีอ่ะไปเลยค่ะไปตัวค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรอกินแล้วค่ะ <laughs> อ๋อขี่ควายก่อนเหรอคะอ๋อโอเคขี่ควายไหมครับกาย
เฮ้ยเดี๋ยวไปขี่ควายก่อน ใช่
ไม่ขี่ <laughs> เข้าทำไม
ล้อเล่น
ป้ารู้ป่ะต้นข้าวสีดำๆเนี่ย
คืออะไรคะ
มันคือต้นข้าวเหนียวดำค่ะ
อ๋อข้าวเหนียวดำเหรอฮะ
เมื่อกี้เราเห็นเขาปลูกข้าวเหนียวดำอ่ะเป็นห่อสำเร็จรูปมาเสร็จแล้วที่เขาคัดไว้เขาบอกว่าต้นข้าวจริงๆเป็นสีดำๆก็คือต้นนี้แหละใช่
อ๋อ อ๋อ จริงด้วยนะไม่เคยเห็นต้นชาติสีดำ
เราอยู่กันที่ตลาดกลางนาค่ะเขาเหมือนจำลองเป็นตลาดน้ำอะไรอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยเขามีเลี้ยงปลาด้วยค่ะปลา
อ๋อ
ในน้ำยุกยิกยุกยิกเลี้ยงปลาดุกอยู่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรฮะ
ปลาดุก
เฮ้ยเด็กๆเห็นเปล่ากายเกสเห็นเปล่าลูก
ปลาดุกมีหนวดด้วยนะนี่
ไหนครับ <laughs> จริงเหรอ
เนี่ยเห็น
จริงด้วยใครเห็นมั่งมีหนวดจริงๆด้วยโอ้ ห้องประกาศค่ะนี่ โอ้ มีสีอะไรบ้างคะเนี่ยทำอะไรกันคะมา
ข้าวต้มมัดค่ะใช้ข้าวเหนียวดำด้วย
ข้าวต้มมัดเหรอคะโอ้ไปดูกันดีกว่า
ใช่
ข้าวเหนียวดำของที่นี่เองเลยนะ
ใช่แล้ว
นะมาแล้วค่ะ
ซ้ายมือ
อะไรคะเนี่ยที่นี่คือ
ไวเผือก
คือเรามาจะมาขี่ควายกัน
มาดูควายค่ะมาดูควายไหนควายเผือกคะสีขาวค่ะ อ๋อที่นั่งอยู่ตรงกลางนี่ป่ะฮะควายเผือกนี่
นี่แหละกายไปขี่เลย
<laughs> ใช่ไหม
ตัวเนี้ยขี่เลย
ขี่เลยอ่ะ <laughs> เอาขี่เลยเอาขี่ถ่ายรูปเร็วเอาหมวกปิวเอาหมวกปิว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 
เดินด้วย
เกสไปขี่แล้วเกส ขี่ควายแล้ว มดกัดเหรอขี่ควายทีนึงแล้ว ขี่ตัวปลอมก่อนแล้วค่อยไปขี่ตัวจริง <laughs> อ่ะ
เหยียบหัว
เหยียบหูเอ้ยอย่าเหยียบทำไมเรา
ก็มีใครมาอีกแล้ว
<laughs> ใครมาอีกแล้วนี่ สองคุณนี้นี่เขาชื่ออะไรฮะ
อันนี้อะไรนะพี่ PM เหรอ
BM
MB
อ๋อ MB
ค่ะกิ่งค่ะ
อ๋อกิ่ง
กิ่ง มากาย
ไปหูเนี่ยควายเผือกเหรอโอ
ใช่ค่ะคุณแซมค่ะ
้ควายเผือกชื่อ คุณแซมเหรอฮะ
ใช
โอ่้มีชื่อฝรั่งด้วยค่ะ อ๋อ ไปข้ามไปค่ะ เกตมาเกตข้ามหน่อยเร็ว
อย่าเหยียบอันนั้นมันไม่แข็งแรง
กระโดดกระโดด จุ๊บ โอเค นี่ค่ะ คุณอะไรฮะ
อันนี้คุณแซมค่ะอายุ
คุณแซม
15 ปี
15 ปีค่ะโอ้
แน่นมากเลยนะเนี่ย
โห
คุณถั่วอายุ8 ปีค่ะ
โอ้คุณถั่วขนสวย
หนูเลย
ไหนเขาคนไหนโอ้เท่ากันเลยค่ะ
เราจะขี่ถั่วนะคะ
เขา เกตเป็นพี่นิดนึงอ่ะแล้วเขาต้องเรียกหนูส่วนกายต้องเรียกพี่เผือกไอพี่ถั่วนะฮะ นะเรียกพี่ถั่วไหม กายบอกพี่ถั่วกัน
ตัวเขา
<laughs> ขอขี่หน่อยนะไปเลยแอนไป
ต้องขี่3 คนทีเดียวเลย
ขี่3คนเลย
บ้า ควายหลัง
โอ้โหกายขี่ได้จริงๆด้วยกายขยับมาหน้าหน่อยเหลือที่ให้เจเจบ้าง
ขึ้นพร้อมกัน2 คน
สองคนก็ได้อ่ะ โอ้ระวังค่ะโอ้พี่ถั่วกินค่ะพี่ถั่วใครจะขี่จะอะไรเนี่ยไม่สนค่ะขอกินก่อน น้องเกรซครั้งที่แล้วไม่กล้าขี่ครั้งนี้กล้าขี่แล้ว
นิ่มคราวที่แล้วไอ้ตัวนั้นน่ะขนแข็ง
ขนนิ่มไหม อ๋อขนนิ่มเหรอครับไหนขอจับหน่อยได้ไหม โอ้
ตัวมันแน่นมากเลยนะ ถ้าตัวนั้นน่ะไม่ค่ะ
รู้สึกหิวเลยไหมคะ เอาไม่เกี่ยว
ไม่กินเนื้อวัวเนื้อควาย
<laughs> อ๋อไม่โอเคเป็นไงเกรซรู้สึกยังไงบ้าง ฮะ ไม่รู้สึกไง
คราวที่แล้วไอ้ตัว
กายนี่ขี่คนแรกเลยค่ะฮะขึ้นไปคนแรกเลย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดแล้วไปกินข้าวกัน
ไปเปลี่ยนชุดกินข้าวใช่
อะไรฮะชนอะไรกันฮะ
น้ำคลอโรฟิลค่ะ
โอ้น้ำข้าวปั่นคลอโรฟิลใช่ไหมฮะโอ้อร่อยเหรอฮะโอ้
มันเป็นยอดข้าวนะคะต้นข้าวอ่อนๆที่เมื่อกี้เราปักมัน
อ๋อแปลงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวน้ำหก <laughs> ใช่ใช่เขาก็ตัดแค่แบบยอดอ่อนๆข้างบนนะคะมาปั่นเสร็จแล้วก็เติมน้ำเชื่อมนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้แปลงนั้นเลยใช่ไหม มากินเลยค่ะ ลองชิมดูได้ฮะหมา เขียวๆไหม
นิดนึง
ฮะ
นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แย่นะคะก็กินได้มันหอม
เพื่อสุขภาพมาแล้วค่ะเพียบเลยค่ะ
ข้าวสามสี
อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจที่รวมอยู่ใน
ใช่
เกษตรอินทรีย์นะคะ
อาหารมี4 อย่างเท่านี้ใช่ไหมคะ
ถ้ากิจกรรมเฉยๆจะคนละ600แต่ถ้ารวมอาหาร
50 650ถ้าทำกิจกรรมเฉยๆแต่ถ้ารวมอาหารกลางวันด้วยนะคะเป็น 900
650 ค่ะ เป็น 900 บาทนี่ข้าวนี่นะเป็นข้าว
เป็น 3สีนะดูดีๆ
อ๋อเฮ้ย3 สีอ่ะ
มีข้าวกล้องมีข้าวแดงมีข้าวดำ
อ๋อ โอเคเมื่อกี้ข้าวที่เขาปลูกกันนะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
น่าสนใจนะวันนี้ได้กินแล้วนะคะ
กะเพราไก่
จริงๆกับข้าวยังเหลืออีก2อย่างนะคะแต่ขอตัวกินไปก่อนนะคะอ่ะ
ใช่
bye bye ก่อนดีกว่าใครสนใจก็มากันได้ที่โครงการเกษตรอินทรีย์
โครงการเกษตรอินทรีย์ในสนามบินสุโขทัยนะคะจะบอกว่าสนุกได้ความรู้ได้ประโยชน์เด็กๆเห็นคุณค่าของการทานข้าวมากๆ
โอเคค่ะวันนี้ bye bye ดีกว่าค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย